เตรียมชุดดึกกระทึกแบบกระทันหัน
เอาขึ้นได้
<laughs>
ฉันเอาส่งเอาเสียได้ บ่สาวบ่ได้บ่
ได้บ่ เออได้แล้วนี่ติดแม่พี่น้องเอ้ย หมอน้อยนี่เนาะ
ไปทางไหนก็อยากไป
อืม กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกับบ่เชียงกะเอาพี่น้องเนาะ อ่าใกล้จะมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยกี่แค่บ่กี่วันเองเนาะหรือว่าอีกสองมื้อเองพี่น้องเนาะสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าเด้อบ่เชียงกับพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็เปิดกล้องมากับพี่น้องเนาะพอดีบ่เชียงออกมาข้างนอกก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าทางแม่น้องเปียวก็ อ่าเอาสิ้นพี่น้องเนาะหรือว่าผ้าถุงมาหยิบก่อนพี่น้องเนาะเตรียมพี่น้องเอ้ยอ่าจะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะทางทีมงานเฮา อ่าไปน้ำกันเนี่ยจะมีอยู่สามครอบครัวว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ครอบครัวแบบอพยพแบบลูกน้อยเต่าง้อยด้วยพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจังไดแล้วเนาะอ่าดีแต่ว่าทางบ่จันเฮาเพิ่นก็ได้รถตู้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นแจ้งมาบอกแล้ว อ่านัดกันนัดหมายก็สิอยู่อ่าร้านค้าทางน้องบิวตี้เฮาพี่น้องเนาะอยู่ อ่าบ้านโคกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็บ่เชียงอ่าออกมาซื้อเนี่ยพาทั้งลูกๆมาซื้อเกิบซื้อหยังพี่น้องเอ้ยซื้อเสื้อผ้าหน้าแพร เนาะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรก็เก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ถุง อ่าเป็นสามสี่ถุงพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคือสิไป อ่าเป็นอาทิตย์พุ่นเด้พี่น้องเนาะก็ตื่นเต้นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปแต่หึงนะครับ เอาเนาะเดี๋ยวไปถามความรู้สึกทางอ่าแม่น้องเปียวแล้วก็ทางอ่าลูกๆก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นสิได้อ่าเดินทางไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยไป เอาพี่น้องเอ้ยผู้อ๋อโธ่จักมันหยังมันยา อ่าหนึ่งถุง นี่ก็ถุงหนึ่งพอดีสามถุงพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะเตรียมไว้หลายชุดอยู่พี่น้องเอ้ยตั้งเทื่อ อ่าบ่ได้พากลับมาก็มีได้พี่น้องเนาะ อ่า ไปบ้านนี้เรามาหาทาง อ่าแม่น้องเปียวก่อน เมื่อวานนี้ แจ้งบอกเพิ่นแบบกระทันหันได้บ่ได้ว่าสิได้พาไปได้เนาะ อ้าวสบายดีเด้อป้าโธ่ เช้าได้ไข่ลูก สบายดีป้าลุงก่อนเร็ว อืมเอาทางนี้น้ำ อ้าว
พ่อเอปะเอเปโทมาแหละ
อืมโดยโดยเนาะเอาทางนี้ก็ อ้าวกะเพราหมูสับสั่งไว้ให้กินอีกกับพี่น้อยจนลมพัดจนแห้งเบิดเลย <laughs>
โอ้ยเนาะ
<laughs> มาแบบกระทันหันเนาะอ่ะ
ไม่สิไปพัน
อืมทางบ่จันก็อัดเสียงมากี่นี่ก็อัดเสียงมาในทางโทรศัพท์ อ่านัดจุดพบหมายก็น่าจะถ่ายอยู่เฮือนทางบ่เตียง
อ่า ใกล้ จักโมงเพิ่นบอกนะ
เพิ่นว่าสิบโมงเด้
ทันอยู่บ่เนาะข่อยนี่
สิบโมงสิบโมงปลายนี่แหละ
มาแบบกระทันหันไปพี่น้องเอาสิทธิ์มาหยิบแบบเร่งด่วน
<laughs>
ฮะ
เรา
หาวเนาะนั่งกินข้าว
โอ้ย
<laughs> มาขอเงินกันบาท
อ้าวป่านนี้เนาะ เราขอยังนะ
ขอเงิน
ขอเงินเอา
ขอ เอาไป
เอาให้เพิ่นแน่ละพอได้เพิ่นซื้อนมซื้อหยังกิน
ไป เอาให้ดมดู
ให้ประตูนะลูก
<laughs>
อืม
ใหญ่ไวอยู่เนาะใหญ่บ่ โดยเห็นดอก
<laughs>
เลย
เออเอาทั้งนี้กินแล้วกินแล้วกินอีกพี่น้องอิ่มแล้วบ่ลูก
มันมันมัน
อ๋ออิ่มแล้ว ปาดูเอามื้อนี้กินเต็มที่เด้อกินเต็มที่แล้วก็ให้ปล่อยออกให้เร็วที่สุดเด้อมื้อนี้น่ะเด้อเพราะว่าเดินทางไกลได้ อ่า
อ่านไปไปรอ
ฮะ
อ่านบ่ได้บ่
อันบ่ได้ได้แวะเข้าห้องน้ำก่อนเด้อมีเนี่ยเพราะว่าเจ็บท้องปล่อยเอาเบิดได้
อิ่มได้ดูเอากินดีด้วยล่ะ
<laughs>
เอาอิ่มได้เห็นบ่อิ่มได้
หาอิ่มเลย
อิ่มได้จะจัดอิ่มได้
อืม
มาซื้อเสื้อให้พี่น้องเลย ปัจฉิบ่ซื้อบัด อืม มาจังได <laughs> เฮาพอไปงานแต่งเนาะมันก็ต้องแบบสมงานเพิ่นแน่หน่อยนึง
อ่าไปงานแต่ง อ่าหนุ่มลาว
แม่นก็ให้เกียรติงานเพิ่นแน่เนาะว่าได้แม่น
สาวไทย เนาะ อ่าเนาะจักสิเป็นจังใดเด้นี่เนาะเดินทางไป
โอ้ยเพิ่งครั้งแรก
ครั้งแรกซ้ำพี่น้องเอ้ยไปนำกันเบิดเลยนี่ก็ลงตรงต้วยแล้วบาดนี่ปาน หาบกระบุงกระต้า
แม่น
เออ
ก็เคยร่วมงานแต่ทางไอ้ทางบ้านเนาะแต่บ่เคยร่วมงานไปฝั่งไทยจักเทื่อเนาะ
เกิดมาเด็กเล็กกันเถอะ
แม่น ถือว่าเป็นครั้งแรกในทีมงานแล้วก็ครั้งแรกในแต่ละครอบแต่ละครัวเลยที่เดินทางไป
นี่ครั้งแรก แม่น สิเป็นได้ไดเนาะ
อืมจักสิเป็นแนวใดแล้วเพิ่นสิ
สิคือบ้านเฮาอยู่บ่เนาะ
อ่าต้อนรับดีบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย
บ่แบบว่ามันสิคึกคื้นกว่าบ้านเฮาบ่อะไรประมาณนี้
<laughs> แต่ว่าถามว่าคึกคื้นนี่มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่น
บ่
ยินว่าเพิ่นนี่จ้างรถแห่เด้
อืม
นั่นแหละบ่เสียงก็เลยสนใจตัวนี้แหละอยากเห็นรถแห่
เอาเอาลูกเด้อเจ้าเด้อ
เบล
<laughs>
<laughs> ข้อยสิไปแห่นำเพิ่น
โอ้ย
โยกโยกแล้วข้อยก็ได้เนาะ
ทางนี้ก็พอแล้วเด้นี่ก็
<laughs>
โดยเอาได้ยังอันนี้น่ะ
แต่ว่ากลัวแม่อีกติ
น้อยแค่นี้
<laughs> ว้าว
น้อยแค่นี้
ใครได้อยู่ดอก
รองเท้า เตรียมใหม่ไปเลยหนีบใส่พอดีบ่หาลองมึงอยู่
ใช้เทป
ว่าสิซื้อให้แต่น้องว่าจะเอื้อยเสียใจ
ใช่น่ะ ได้คือกันบ่
ไปคือกัน
เบิ่งหาใช่ของเจ้า
แบบเดียวกันเลย
เอ๊ะงามบ่
เอาออกทางหลังพอลูก
ฮะ หมักกะลิงหมักกะลิง เอาทางนี้บัดนี้ใส่คือกันนี่ดอกอันนี้ อืมพอดีพอดีได้แล้ว ได้อยู่พอดีอยู่ <laughs>
เอ้า
น้อยนิดนึงเนาะ
ลูกสาวแม่เป็นสาวแล้วว่าเถอะ
เออส่วนปลายยาวแล้ว
ว่า คิดว่าลูกสาวยังน้อยอยู่เลยนี่ก็เลยซื้อเกิบ <laughs> โอ้เป็นสาวแล้วสาวนี่เนาะ
อืม
อืม คิดว่าตีนยังน้อยไหมพี่น้องเอ้ย
อืม เก็บไว้แล้วเสื้อผ้าเนาะของเจ้า เรียบร้อย <laughs>
ขาไป เพิ่นมานอนจะคืนเนาะ
มื้อนี้วันที่
สามสิบป่ะมัน
สามสิบ มื้อนี้ก็นอนอีกคืนหนึงเนาะแต่ไปฮอดก็บ่นี่บ่ได้นอนหรอกคือเราเดินทางมันมืดอยู่แล้ว
แม่น
นอนคืนหนึงตื่นเช้ามาวันที่ที่หนึ่งก็พากันเดินทางมา
อ๋อประมาณสองมื้อใช่เนาะ
<coughs> สองมื้อสามคืน อ่าสองคืนสามมื้อคือเก่า
รวมได้ไหม
คือคือไปเหนือนะ ใช้อิ่มแล้วบ่ข้าวนะลูกกินไหม
เชื่อเชื่อก็ได้แล้ว
มันได้มามันฆ่าเลย
มานั่งดีๆลูก
บอกค่ะมันน้อย
เอาเอาเอา
หน่อยเลยลูก
เจ้าชื่อเกิดบ่เบิ่งไผเลย
พอดีอ่ะเพิ่มรวมเลย
เกือบน้อยโพดบ่
อึดอัด
แคตตีน
เบิ่งชื่อเกิดเจ้าบ่เบิ่งเลยเลย
ว้าวทางนั้นก็ดูดนมเปรี้ยว
ใช่ยัง
<laughs> อัน ไปฮู้ว่าสิไปไสมื้อนี้นะ
ไปไทย
ฮะ
ไปไทย
ไปจังหวัดใด
จัก หัวละสิ
ไอเบลเด้
ไปไทย
ไปไทยอยู่ไปไสลูกไปงานไผนี่นะ ฮะ
ไปงานแต่ง
ไปงานแต่ง โอ้งานแต่งยังลูก บ่าวลาวสาวไทย
โบราณ
<laughs>
โบราณสาวไทย
หนุ่มลาวหนุ่มลาวสาวไทยเนาะ
โบราณ
อืมเอาพี่น้องเอ๋ยมา
กินอย่างเดียวค่ะ
ซื้อ
กินแล้วก็ไปยัง
เตรียมความพร้อม
นะสิบโมง
แล้วแล้วบ่สิ้นเจ้าเนาะ
บ
จักนัดเพิ่นเก้าโมงครึ่ง
เออเพราะว่ามันก็โดยเดี๋ยวได้ยันหมู่ท่าได้นี่พี่น้องเอ้ย อืม
เร่งด่วนเนาะ
เร่งได้งานเร่งด่วนได้เพราะว่า กระทันหันได้คือฮู้น่ะแรกๆแรกแรกเรื่องตอนที่แรกว่าทางบ่เตียงว่าสิเอารถเพิ่นไป
นะ
ไปนำกันสามสองครอบครัวเด้ แต่บ่เชียงก็อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าไปแบบ อ่าเพราะว่าขามาเพิ่นก็สิมีน้องเพิ่นมานำอีกเด้ น้องที่จะมาผูกผูกแขนเออ
ไปก็ไม่ได้หรอก มาจากท่องก็สิไปพร้อมเด้
สะท้องก็สิไปนำบ่
แม่น วันนี้ทั้งงอจันกับสามคนเนาะสาวซองอีกบัดนี้
อื
บัดนี้ครอบครัวบ่เตียงอีกก็เต็มไปได้รถเนาะ
ม เงินยัดแน่นบ่ได้นี่เนาะ
แม่น แล้วเพิ่นว่ามีรถตู้ก็ กะทันหันใช่ได้น่ะก็บ่ได้คิดว่าจะได้ไป
เออ ก็เลย
ก็เลยแบบกะทันหัน
อันนี้ก็แบบกระทันหันในบ่ายบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงปักมาก็ได้ ทางบ่จันแจ้งมาว่ารถบ่เตียงไปบ่ได้
แม่น
ครับหนึ่งมานี่เพิ่นทางพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า อ่ามันมีสัญญาณแบบว่ารถชนรถหยังเพิ่นบ่อยากให้เอาไปนะเพิ่นได้ว่าแนะนำ
อืม
เอฟ ซี ทางในช่องทางบ่เชียงนี่ก็เมื่อวานนี่ อันน่ะอัปเดตพูดคุยกับทางบ่จันอยู่ปั๊มปตทเมื่อวานนี่ก็พี่น้องเพิ่นก็ให้ความคิดเห็นมาเพิ่นว่าให้เหมารถตู้ หลาย
แม่น
คือค่อนข้างหลายสุดเด้อน่ะเพื่อความปลอดอันมันสะดวกสบาย เพิ่นก็เลยว่า ปรึกษากันเลยไปนำกันหลายคนบัดนี้
คำบ่ได้ไปรถตู้คือบ่ได้ไปเราก็
บ่บ่ได้ไปเดะ
<laughs> ไม่รถ <laughs> ก็อยากไปร่วมงานนำเพิ่นอยู่เนาะ
<laughs> บ่มีรถ อยากไปลงงาน
นั่น
แล้วก็อยากไปถ่ายทำอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเพราะเชียงก็ครั้งแรกเด้ อ่าทีมงานก็ไปหลายรอบแล้วอ่าตั้งแต่พุ่นแหละทางน้องโมเพิ่นก็สองรอบแล้ว อ่าทางผู้เชียงนี่บ่จักเทื่อพี่น้องเอาเป็นว่าปีใหม่เนาะไปเข้าลาวอยู่พุ่นเลย ไปเข้าลาวอยู่ อ่าอยู่ไทยเลยปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่กลับมาพุ่นแหละจังว่าเฮาบัดนี้ทีมงาน
แล้วก็กินแม่แม่
อืมๆอิ่มแล้วแม่ก็ไป
เนาะ ร้อยแล้วบ่อะถามเพิ่นอยู่หาเพิ่น
อยู่ไปจัง
กิน
ให้เพิ่นคิดเงินไปดูหน่อยไป เอาบอกเอ้ยคิดเงินไป
มากินเงินเลย แม่ กินเลยวะ
โดย น้ำสอง
ใช้เบิ่งกันน้ำ
แล้วก็นม
น้ำมะพร้าวจะเอาบ่กิน
บอกมันบ่ได้เอาละ
บ่ได้เอาบ่เอานมเลยบ่
อืม โดย อ่ะอืม เอาบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยเนาะ จ่ายค่ากับข้าว เพิ่นไปเก้าสิบสามพันกีบกินนี่พี่น้องเอ้ยประมาณร้อยกว่าบาท นี่ก็แม่นบ่แม่นยังนี่นะ
หืม
อันนี้บ่ซื้อเสื้อนะ
นี่แล้วเฮ็ดสาเพิ่นว่า
โอ้
ได้ยินแม่น้องเซอร์เว้าคร่าวๆว่าใส่ชุดสีขาวเสื้อสีขาวแต่ว่าสิ้นนี่บ่ฮู้ว่าสีหยังก็ สีใดก็ได้มั้งสิ้นเนาะ
เอาไว้ ช่างว่าแท้นี่ลองเบิ่งเบิ่งพึ่งเบิ่งอยู่ฮะจักเล็กจักน้อยแหน่ อ่าโธ่ อยากเห็นเด้พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นได้งานว่าสิงามส่ำใด
เอาเนาะ
โอ้
จักมันสิงามสิงามอยู่เสื้อแต่คนน่ะสิงามบ่แค่นั้นแหละตอนนี้
<laughs>
เพิ่นมีช่างแต่งผมอยู่บ่เนาะช่างเฮ็ดผมให้อยู่บ่เนาะ
จักแล้วก็บ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
และ เท่าไรราคานี่นะ
บ่มีก็สิได้แต่งเองนี่บ่ สามแปด
สามแสน สามแสนปลายบ่คือสามแสนพอดี
สามแปด
<laughs> เนาะเอาซะเนาะไปพี่น้องเอ้ยเดินทางมานี่เดี๋ยวไปเบิ่งสิ้นเพิ่นอีกจักยิบแล้วหรือบ่อันนั้นก็
เฮ็ดได้ซะฉุกเฉินฉุกเฉิน
โอ้โทเนาะเอาแบบ
มีแต่ครอบครัวบ่เสี่ยงฉุกเฉินเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ตุงลุงตุงตุ้ย
เลย
อืมเอาเนาะเดี๋ยวไปเชียงของใหม่ก่อน ไปก่อนจะขึ้นรถพี่น้องเอ้ยเดินทางพุ่นแหละ อ้าวตอนที่ได้กะว่าสิบ่ได้ไปหั่นแหละบ่เชียงกะถ้าว่าบ่เชียงไปผู้เดียวก็ มันคล้ายๆว่า มันตรงกับปีใหม่พอดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เชียงก็บ่อยากให้ อ่าทางเมียและครอบครัว อ่าปีใหม่ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเอาเป็นว่าตัดสินใจก็ พูดคุยกับทางทีมงานเพิ่นก็ไปนำกันเบิดครอบครัว หนึ่งมาไปรถตู้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เชียงก็เลยเอ้า ไว้กำทันหันเลยบาดนี้ เพราะว่าทางครอบครัวนี่เพิ่นก็บ่ได้ อ่าขัดข้องหยังอยู่แล้วนะพี่น้องขึ้นอยู่กับบ่เชียงว่าสิพาไปหรือบ่นะวันนี้ก็ได้ตัดสินใจเนาะ เอาเนาะพูดแล้วบาดนี้ไปเบิ่ง อ่าสิ่นแล้วก็จะได้เดินทางนํกันพี่น้องเนาะหรือว่าพาธงทั้งแม่น้องเปียว <laughs> ไป ใช้อยู่ห้านใดนี่ หึ จับไหมลูกจับจับบาพอเลย
สีดำ
อยู่ไกลแต่บ่
หัวใจมาแล้วเนาะ
ฮึบ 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 ฮึบ
ของมี
อืม หืม อยากสร้างหัว อึบอึบ ใช้ฮานี่บ่ ฮะ
ห่านเราสิมาเราสิมาลาวแล้วเราเขามาเนี้ย
อ๋อ
ห่านอันที่เจ้าว่าอยู่เป่า
ใช้ โอ้ฮานี่บ่ โอ้ยห่านเก่านี่นี่เนาะ มาเมื่อนั้นอันน่ะเป้าแตกเมื่อไหร่พี่เนี่ยเลาะจนทั่วตลาดหมด
สาว
แล้วแหละ
ได้แล้วจ้า
อ้าวเนาะเรียบร้อยใช้หาเบิ้งอยู่หางามอยู่บ่
เบิ่งเบิ่งดู
พึ่งเบิ่งอยู่ฮะ อ่ะเราจะนั่งโต๊ะแล้วนี่ตึม อ่ะ มาเบิ่งอยู่ฮะ งามอยู่บ่
มาเตียงยังไม่ได้มา ยังอยู่
อื
เออแสดงว่า
ม
งามบ่ หล่อตากัน สาวน้อยได้ก็คนนมจีน
เตรียมชุดดึกกระทึกแบบกระทันหัน
เอาขึ้นเจอ
<laughs>
ฉันเอาส่งเอากางเกงอะไรอยู่ มีสองคอได้เลย
โอ้
งามแฮง
ใช้คืออยู่บ่
โอ้แล้วมันก็ใส่แบบนี้ก่อนยังบ่จักงามไม่ได้เนาะ
ก็งามแล้วแหละ
สีเขียวได้บ่ได้มาสีเขียวได้
เขียวอ่อนเนาะ
อย่าเป็น
เสื้อก็จะเป็นเสื้อสีขาววะ
เสื้อสีหยังเสื้อสีขาวเออสีขาวกันอยู่บ่
แม่ แม่ อ่า
อืม
อีเกียวเป็น
มาแบบเร่งด่วน
อืม
มาจัดเพิ่นเลยไปพี่น้องเลย แล้วนั่นกันจังหน่อยก็มาเอาเลย
อ่าเนาะเอาซะเนาะเรียบ
ลองหลายมาได้ทำไง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
พอดีเอ่อเราหยิบได้เบิดเลยบ่เอ่ยมื้อนี้ฮะในห้างเจ้านี่
จ้า
เบ้าแตกกับบ่เดือเนาะ หยิบได้
เรือจวดหมด
<laughs>
เอาแตะเบิดตลาดเนาะว่าเที่ยง
เออ เอาเนาะถือว่าเร็วอยู่
เมื่อก็บ่ได้ยิบแล้วเนาะ โอ้
เอาเนาะเรียบร้อยบาดนี้ ไปลูกบาดนี้
มาแต่เช้า
ใช้เจ้าบ่ได้เอาเนาะพออุ้มมากินนี่เนาะบ่ได้เอารองเท้ามา
ไปมาทีดังฟองคือเก่าได้บัดนี้อ่ะ แต่ก็มากให้ได้นะ
ขึ้น หนึ่งสอง
เจ็บปากหนาโหบไปแล้ว
โอ้ย
แม่
อ่าบ๊ายบายเด้อ
ขอบใจเด้อเด้อ
เอาไปเนาะอืม อึบ อึบ อืม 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 เนาะ แต่ว่าอันของทั้งสาวทองกับสาวใบเพิ่นอยู่นี่อยู่บ่นอน
ยังอยู่นี่แหละ
อืม โอ้ย
ได้ยินสร้างเงียบดอกเราว่ายังพามาเอา
นั่งอยู่เนาะ อึบ อึบ
เตรียมหนานดัง
สายได้นี่เนาะสิบโมงนี่ได้นี่เนาะ อ่ายันรถเพิ่นเข้าไปได้แล้วเนาะ
ประเทศไทยอยู่
ฮะ
ประเทศไทยอยู่
ต้องเล่นประเทศไทยแต่นี่
<laughs>
ไอเดียวว่ายังเห่าไปอย่างน้อยดิ
ไปบ่เจ้า บ่
เห่าแห้งว่าเอาให้อยู่ล่ะ
<laughs>
แม่ก็อยากไปแบบโสดแน่แล้วมองได้บ่
เอ๊บ อืม
ไปแบบก็พอก็แค่ผู้บ่าวสาวบ่ได้บ่
ได้บ่
ได้
โอ้ยแล้วแล้วนี่ติดแม่พี่น้อย หมอน้อยนี่เนาะ
ไปทางไหนก็อยากไปได้
อืม
พี่น้องบ่ได้ปะ
เออ
ปะบ่ได้เอ้า
เออ
เซล
เอาเนาะไปบัดนี้พี่น้อยก็ถือว่า อ่าซื้อครบไปแล้วบัดนี้เนาะ
จบไปแล้ว
มีแต่ว่าพบเจอกันพร้อมทีมงานก็พุ่นแหละพี่น้อยเบิ่งรถตู้นำกันแล้วก็ว่าสิมีไปแน่ไปนำกันจักคนเนาะ
โดย
อืมเอาเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวบ่เชียงลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องตั้งแต่คลิปนี้จนจบพี่น้องเนาะพุ่นแหละพบเจอกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ฮอดจนจบงานพุ่นแหละเนาะอยู่จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยพี่น้องเนาะเอาบ่เชียงกับฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจทั้งบ่เชียง และก็ทั้งทีมงานและก็ทั้งครอบครัวเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจร่ำรวยเด้อพี่น้องเนาะพี่เนาะอ่าปีใหม่ใกล้สิมาฮอดมาถึงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางก็ให้ตลอดและปลอดภัย อ่าไปเมื่อเยี่ยมเมื่อยามในครอบในครัวเนาะกลับคืนสู่อ้อมกอดอีกครั้งพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจพี่น้องเนาะบ่เสียงลาไปก่อน สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย